ทุกคน ตอนนี้ประมาณหกโมงสี่สิบ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนู่นแล้ว และเราก็ตื่นมาเก็บผัก เราจะส่งไปให้พี่สุมาลีที่ที่เขาชอบส่งอาหารแมวมาให้เรา กับที่เขาให้ค่าทำหมันช่วยเรา อันนี้มันเป็นรั้วธรรมชาติ แล้วก็ที่จริงมันยังไม่ถึงเวลารั้วมันยังไม่หมดเวลาห่อหมดหรอก ดูต้นใหญ่มาก แต่ว่าเพราะว่าเราจะส่งไปให้พี่เขาแล้ว เราก็เลยจะเก็บไปพร้อมกันเลย เราจะหาประมาณลูกใหญ่ๆไปให้พี่เขาก่อน ลูกที่มันเริ่มห่อเยอะแล้ว นี่ ลูกนี้ให้พี่เขาไปสักสองลูก ไม่รู้พอพี่กินหรือเปล่า เพราะว่ายังมีเพื่อนๆพี่ๆของพี่สุมาลีที่เขาช่วยตอนนั้นด้วย ทุกคนดูนี่สิ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ น่าจะใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูนี่ ที่จริงมันต้องมีคนถือใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเอาลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้ด้วย มันกว้างมากเลยนะ ดูนี่ ทุกคนเห็นความกว้างไหมเราก็ไม่ค่อยรู้หรอก เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยปลูกรุ้ยขายอะ ผักกาดขาวสิ รุ้ยมันพูดยากสำหรับเรา เราไม่ค่อยปลูกผักกาดขาวขาย เพิ่งจะปลูกสองสามรอบเราก็เลย ไม่แน่ใจว่าถ้า พวกเกษตรกรที่เขาปลูกรุ้ยขายเนี่ยของเขาใหญ่ประมาณไหน หมายถึงแบบใบนะ แต่ของเราใหญ่อย่างนี้เราถือว่าใหญ่มากแล้วแหละ ดูนี่สำหรับเราแบบนี้คือโคตรใหญ่แล้ว เพราะว่าเราไม่เคยปลูกเราก็เลย เราเคยปลูกอยู่ครั้งสองครั้ง แล้วมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเราเลยไม่รู้ โห สำหรับเรานี่ต้นหนึ่งใหญ่ขนาดนี้นี่ ถ้ากินได้ทุกใบก็คงจะดี เดี๋ยวเราต้องไป เราต้องไปเอาใบที่มันไม่ดีออกใช้มีดตัดนี่มันมองไม่ชัด มันมอง ทุกคนมองด้วยตาเปล่าอาจจะดูไม่ออกว่ามันใหญ่ประมาณไหนนะ ประมาณนี้นั่นแหละ เห็นขาเราเทียบไหม เนี่ย ใหญ่มาก แล้วก็หนักมาก โอ้โห ถ้าชั่งน้ำหนักทั้งหมดนี่ก็คงจะเป็นแบบ สามสี่ โลได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ เรารู้สึกว่ามันหนักมากนะ อ่ะนี่ เอาไว้บนกล้วยต้นใบตอง ทุกคนดูสิ ใหญ่เท่านี้ เดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่งก่อน นี่
เออเดี๋ยวมันออก
ไม่รู้พอพี่เขากินหรือเปล่า ส่งไปสองลูกก่อน ที่จริงใครอยากกินผักของเราก็ซื้อได้นะ มันเป็นผักที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยสักครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้พวกฉีดยา ยาฮอร์โมนยา เขาเรียกว่ายาอะไร เร่งห่ออะไรพวกนั้นนะเห็นคนที่เขาปลูกกะหล่ำกับปลูกผักกาดขาวเขาจะชอบมีแบบ ถึงช่วงห่อก็ต้องฉีดยาห่ออะไรเนี่ยแหละ ให้มันห่อ ให้ผักกาดขาวกับกะหล่ำห่อได้ แต่เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย มันก็จะไม่ได้เหมือนของ เหมือนของร้านตลาดทั่วไปนะ เพราะมันไม่ มันจะไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นอะ
กินกินเนาะกินชั่วชั่วกินชั่วชั่วเรื่องหอเนี่ย
อืมไม่ ไม่ฉีดยาอะไรเลย มันก็จะแบบธรรมชาติสุดๆ ดังนั้นแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนผักกาดขาวตามตลาดที่ทุกคนเห็นที่แบบ
อยากจะ
เออ ขาวๆแน่นๆอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้มันก็ยังที่จริงมันยังเหลืออายุอีกหลายวันแหละ เพราะว่ามันยังไม่หมดอายุแบบ มันยังห่อได้ไม่เต็มที่สำหรับของเราตอนนี้
เราตัดรถเจอ
ใครอยากซื้อก็บอกได้นะ
这个在个东那多少？
แต่เดี๋ยวเราตัดก่อน
我觉得这个就
เราให้แม่มาช่วยตัด อันนี้เราจะตัด เอาเฉพาะตรงที่สวยๆ
ฉันก็ไข่จะลูกเขาน้ำมัวเลยมาแต่ของนอกนะ
อืม อันนี้เราจะเอาไปหมดอันนี้เลยนะ เพราะว่าจะได้สวยๆ
จะได้ไม่
แล้วก็พี่เขาค่อยแกะ ไอ้ใบแกะๆออกเอง นี่ นี่ ทุกคนงงกับกล้องไหม พอดีไม่ต้องมายุ่งนะ ดู นี่ อืม ใหญ่มาก
นั่นแหละ
โอเค ส่งไปสองลูกให้พี่ชิมก่อน เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกใหญ่ให้พี่เขาด้วย ส่วนเศษผักพวกนี้ก็เอาไปให้ไก่ให้หมูกิน
ใหญ่
นี่เรามาถึงแปลงพริกใหญ่เราแล้ว อันแปลงพริกใหญ่เรานี่เราก็เก็บเก็บไปขายบ้างแล้วมันก็เลยมีไม่ค่อยเยอะแล้ว ปกติพี่สุมาลีก็จะตามดูคลิปเราตลอดเลย เราก็จะบอกพี่สุมาลีว่า ถ้าผักไปถึงแล้ว พี่เขาก็ ถ้าพี่เขาทานไม่หมดก็ให้พี่เขาก็น่าจะแช่ตู้เย็นนั่นแหละ <laughs> อันไหนที่พี่สุมาลี ไม่รู้พี่สุมาลีปกติกินพวกนี้ไหมเนี่ย แต่เราก็จะส่งๆไปก่อนนะ นี่ แม้แต่พริกเราก็ไม่ฉีดยา เพราะฉะนั้นแล้วมันก็อาจมันก็จะมีแบบเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ก็โดนแมลงวันทองวางไข่ใส่ ก็จะมีตัวอ่อนมันมากินพริก นี่ดูสิพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว วิวบนภูเขา แล้วก็มีเสียงนกเสียงเป็ดเสียงไก่ร้อง ปกตินี่ทุกคนกินพริกใหญ่เนี่ยเอาไปใส่อะไร นอกจากเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาไป เอาไปใส่เหมือนบางคนชอบกินกะเพราใส่พริกใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ หรือว่าทำเมนูอื่นที่ต้องใส่หรือเปล่า แต่เรา แต่เราจะบอกว่ามันมีเมนูหนึ่งที่สำหรับเราแล้วเราชอบมากก็คือ ผัดพริกใหญ่ใส่หมูอ่ะ ก็คือแบบหั่นซอยๆพริกใหญ่ให้เป็นชิ้นบางๆเฉียงๆนะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ แต่ว่าเราต้องทอดหมูให้หมูเริ่มสุกก่อนแล้วค่อยใส่พริกใหญ่ แล้วก็แต่ตัวของเราเองเนี่ยเราชอบกินแบบหมูสุกๆไงเราก็จะใส่หมูก่อนแล้วก็ผัดนานๆแต่ใช้ไฟอ่อนอ่ะให้มันหมูมันเริ่มเหลืองแล้วเราค่อยใส่พริกใหญ่ที่ซอที่ซอยเฉียงๆไปแล้ว พอใส่พริกใหญ่ไป ก็ผัดอีกสักพักให้แบบพริกใหญ่มันสุกเลยอะเราชอบแบบเราไม่ชอบกินพริกพริกกรอบๆอะ <laughs> แต่ถ้าถ้าใครชอบกินพริกกรอบๆก็สามารถทำแบบนั้นได้ แต่เราชอบให้พริกมันสุกๆมันสุกไปเลย ไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะ ปรุงปรุงแบบบ้านๆ ตามภาษาชาวเขาชาวดอยก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวเลย สำหรับเราแค่นั้นก็อร่อยแล้วอ่ะ ส่วนสำหรับทุกคนเราไม่รู้ แต่ถ้าพี่สุมารีไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินก็ลองแบบที่หนูบอกก็ได้นะคะ เอาไปผัดใส่เนื้อหมูอย่างเดียว ปรุงเกลือให้มันมีรสชาติหน่อย ใส่หมูใส่หมูก่อนแล้วค่อยใส่พริกตามทีหลัง อืม <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวเดี๋ยวไม่รู้ว่าพวกปกติหนูไม่รู้ว่าคนไทยเขากินพริกยังไงกันบ้างไง พริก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 ใหญ่เนี่ย ปกติหนูก็ไม่งั้นของคนม้งก็จะแบบเอาไปผัดแบบเขาเรียกว่าไปไปทอดเกลืออย่างเดียวเลย ทอดเกลือให้มันสุกๆแล้วก็กินอย่างนั้นเลยแบบโรยเกลือนิดเดียว แล้วก็กินอย่างนั้นให้มันเผ็ดๆนิดๆอร่อยๆนี่ เอาไปเผื่อแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวพี่กินไม่หมด ถ้าพี่โอเคหนูก็จะโอเค ที่ถ้าพี่กินไม่หมดพี่ก็ เอาไปให้คนอื่นกินก็ได้นะ หรือถ้าพี่ไม่ชอบกิน โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเก็บกวางตุ้ง ส่งกวางตุ้งไปให้พี่สุมาลีกินด้วย ทุกคนนี่ก็คือแปลงกวางตุ้งของเรานะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเลย มันทำให้กวางตุ้งโตได้ไม่ค่อยใหญ่เหมือนรอบที่แล้วที่เราปลูกทุกคนจะเห็นใช่ไหมที่ตอนนั้นเราปลูกไม่กี่แปลงตรงนู้นน่ะ แล้วเราก็บอกว่ามันใหญ่มาก แต่ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยใหญ่เพราะว่าอากาศร้อนเกินไป รดน้ำยังไงมันก็ไม่ไหว ต่อให้เราจะเนี่ยใส่ หญ้าฟางไว้ข้างในมันก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ช่วยอยู่ แต่เพราะอากาศร้อนเกินไปอ่ะ กวางตุ้งเราเลย ไม่ใหญ่ไม่อ้วนเท่าไหร่นี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าพี่สุมาลีไม่รู้จัก เอาไปผัดใส่หมูหรือว่า หนูก็ไม่รู้ว่าคนไทยเขากินยังไง ถ้าเป็นหนูหนูก็ถ้าเมนูที่หนูชอบสำหรับกวางตุ้งดอกเลยนะ ลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริก แค่นั้นเลยง่ายๆ หนูชอบกินแบบนั้นมากกว่า แต่ก็แล้วแต่พี่สุมาลีเลยว่าพี่จะกินยังไง แนะนำทุกแนวทางเลยเนาะหนูนี่ จริงๆพวกพี่ก็คงมี เมนูของตัวเองอยู่แล้วที่จะทำกิน ไอเราก็ยังจะแนะนำเพราะว่าเราก็ไม่รู้ นั่นแหละ มีกวางตุ้งดอกแล้วก็มีผักกาดขาวกับพริกหยวก แล้วก็เดี๋ยวเอาฟักทองให้พี่ด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> จะได้ส่งทีเดียว เพราะว่ามันมันส่งบ่อยๆไม่ได้ ก็นี่ แต่ไปถุงนี้ แล้วก็นี่ เรามาเก็บฟักทอง อึ๊บ หวังว่ามันยังน่าจะโอเคดีอยู่นะ เก็บฟักทองนี้ ส่งไปให้พี่สุมาลีด้วย ฟักทองนี่มันก็น่าจะเก็บได้ นานอยู่ อุ้ย ไม่ได้เอามีดมา ตัดขาดเนี่ยดึงอย่างนี้เลย มันคงไม่มีอันอื่นแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราขอเก็บฟักทองก่อน โอเค ได้แล้วฟักทองหนึ่งลูก พี่ฉุมมาลีก็ไม่ต้อง รู้สึกอะไรเพราะว่าหนูอยาก ส่งอะไรเล็กๆน้อยๆไปให้พี่บ้าง ในฐานะที่พี่อุตส่าห์ช่วยหนูตั้ง หลายครั้งเลย ส่งไปให้พี่ลองกินนะคะ นี่ ดูแปลงผัก เดี๋ยวไม่รู้กี่วันวันสองวันถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวลงต้องดูก่อน แปลงผักของเรา เดี๋ยวถ้าปลูกอะไรช่วงไหนเดี๋ยวค่อยดูซิว่ามีผลผลิตอะไรอีกบ้าง ส่วนคนที่ตามดูใครอยากสั่งซื้ออะไรก็สั่งได้นะ มีกวางตุ้ง อืม ก็มีตามในคลิปที่เห็นแหละ